ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ อันนี้นะคะเขาก็คือเป็นนมข้นจืดนมข้นหวานชนิดผงค่ะของ KML นะคะ โดยที่ใช้ตัวผงนมอะค่ะแค่ขวดละ 200 กรัมเองนะคะ สวัสดีค่ะแนว Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่ามาใหม่สุดๆเลยค่ะ แล้วก็น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะใช้แทนนมข้นหวานนมข้นจืด แล้วก็นมสดได้เลยนะคะ 3 อย่างค่ะในถุงเดียวค่ะ อันนี้นะคะเขาก็คือเป็นนมข้นจืดนมข้นหวานชนิดผงค่ะของ KML นะคะเขาบอกว่านมผงเขาเนี่ยเป็นนมผงที่เรียกว่านมคุณภาพนำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะคะ ทีนี้ค่ะนี่ก็ได้ทดลองมาเรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ก็ว่าแบบน่าสนใจมากๆเลย ก็เลยอยากที่จะมารีวิวให้ดูค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ละค่ะ ตัวนมข้นหวานนมข้นจืดชนิดผงของ KML เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเน่จะมาทำนมข้นหวานให้ดูก่อนนะคะ ว่าวิธีการทำนมข้นหวานของเขาเนี่ยเขาทำยังไงเราได้ออกมาเป็นนมข้นหวานจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะสำหรับวิธีการทำนมข้นหวานนมข้นจืดนะคะเขาก็จะมีบอกเราอยู่ที่หลังถุงนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นง่ายมากๆเลยค่ะเน่ก็ follow ตามหลังถุงเขาเนี่ยแหละค่ะ อัตราส่วนที่เขาบอกเรานะคะ ว่าถ้าเน่อยากจะทำนมข้นหวานค่ะ ให้เน่ใส่ตัวผงนมข้นหวานเนี่ยนะคะที่ 1 ส่วน แล้วก็น้ำอุ่น 1 ส่วนค่ะ น้ำตาลทรายขาวเนี่ย 1.5 ส่วน ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเน่ก็จะเริ่มต้นลองทำสูตรแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ตัวนมผงเนี่ยค่ะที่ 200 กรัมนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะใส่นมผงลงมานะคะ 200 กรัมค่ะ นมผง KML ค่ะ 200 กรัมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เขาบอกให้เราใส่ตัวน้ำตาลทรายเนี่ยที่ 1.5 ส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นนมผง 200 กรัม น้ำตาลเราก็ต้อง 300 กรัมนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเทน้ำตาลทรายขาวของเราค่ะ เทลงมาเลยนะคะ รวมกันต้องได้ 500 เนาะงั้นเน่เทเลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำตาลทรายเราก็ใส่รวมกันเท่ากับว่าเป็น 500 กรัมเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ค่ะเน่ก็จะต้องมาใส่น้ำเปล่าค่ะ น้ำร้อนนะคะ เป็นน้ำอุ่นก็พอค่ะ น้ำอุ่นเราจะใส่ที่ 1 ส่วนนะคะ เพราะฉะนั้น 1 ส่วนก็คือ 200 กรัมเหมือนกันนะคะ เท่ากับตัวผงนมของเราค่ะ เน่ก็จะตวงน้ำอุ่นนะคะที่ 200 กรัมค่ะ แล้วเน่ก็จะคนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ พอเราคนเข้ากันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาตัวนมข้นหวานเขาเนี่ยค่ะ เอาไปแช่เย็นก่อนนะคะ สักชั่วโมง2ชั่วโมงค่ะ ให้เขามีความหนืดให้เหมือนกับนมข้นหวานเลยนะคะ เดี๋ยวเนี่ยไปแช่เย็นก่อนค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ นมข้นหวานที่เราแช่ไว้ค่ะ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เน่แช่แค่ประมาณชั่วโมงเดียวเองนะคะ เห็นไหมคะ สีเหมือนนมข้นหวานเลยไหม ดูสิ เหมือนเลย นี่ โห เนียนเลยนะคะ อันนี้เน่แช่แค่ชั่วโมงเดียวเองนะคะเนี่ย มีความแบบหนืดเหมือนนมข้นหวานเลย นี่ค่ะ เห็นไหม ทำนมข้นหวานเองก็ได้ด้วย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตลองชิมนิดนึงนะคะ ว่านมข้นหวานเขาได้รสชาติออกมาเป็นยังไง เขาได้กลิ่นได้ความอารมณ์แบบ ได้นะ ก็คือมีความแบบกลิ่นนมแบบอารมณ์เหมือนนมข้นหวานจริงๆแหละ แล้วก็หวานด้วยนะคะ หวานมัน ใช้ได้นะคะเนี่ย โอเคค่ะ เราทำนมข้นหวานของเรากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำนมข้นจืดกันบ้างค่ะ มาดูสูตรนมข้นจืดค่ะ นมข้นจืดนะคะ เขาบอกให้เราใส่1ต่อ2ส่วนนะคะ ก็คือเราใส่ผงนมเนี่ยค่ะ ที่1ส่วนแล้วเราก็ใส่น้ำอุ่น2ส่วนค่ะ เพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เดี๋ยวเน่ก็จะเริ่มต้นนะคะ เราจะใส่ผงนมกันลงมาที่สัก200กรัมเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเน่จะใส่นมผงนมนะคะ ลงมาที่200กรัมค่ะ เราจะมาทำนมข้นจืดกันบ้างละ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้200กรัมมาเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ค่ะ พอตัวนี้200กรัม นั่นแสดงว่าเราจะต้องใส่น้ำเปล่าอะค่ะ ที่400กรัมนะคะ เนจะใส่ตัวน้ำอุ่นนะคะที่400กรัมนะคะ นี่ก็ชั่งเลยค่ะ400กรัม ประมาณนี้นะคะ400กรัมแล้วกันค่ะ ทีนี้เราก็มาเทรวมกันเลยนะคะ เนก็น้ำอุ่นเนี่ยค่ะ เทลงไปในผงนมเลยนะคะ แล้วก็คนให้ละลายนะคะ เขาละลายน้ำง่ายมากเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้นะคะคือละลายง่ายมากๆเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ จริงๆแล้วเราเอามาเทใส่ขวดไว้ก็ได้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นนมข้นจืดนั่นเองค่ะเดี๋ยวนี้เทใส่ขวดเลยนะคะ จะบอกว่านี่แค่แบบว่า200กรัมเองนะ เราได้มาเป็นนมข้นจืดเนี่ยอยู่ที่ เกือบ600 ml เลยนะคะเนี่ย นั่นแสดงว่าเฮ้ยเขาประหยัดมากเลยเนาะ นี่ก็เทไว้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขอชิมนิดนึงยังไม่ได้ชิม ก็มันหอมๆใช้ได้นะคะเนี่ย อ่ะโอเค เราได้นมข้นจืดมาแล้วนะคะก็เอาไปแช่เย็นได้เลยค่ะเสร็จแล้วนมข้นหวานที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะเนี่ยก็เอามาใส่ขวดเอาไว้ได้เหมือนกันดูความเทนะคะ เห็นไหมความหนืดของเขาเรียบร้อยค่ะ ได้มาเป็นนมข้นหวาน1ขวดนมข้นจืด1ขวดเรียบร้อยนะคะโดยที่ใช้ตัวผงนมอะค่ะแค่ขวดละ200กรัมเองนะคะได้มาเรียบร้อยละโอเคค่ะตอนนี้นะคะเนี่ยก็ทำนมข้นหวานนมข้นจืดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นค่ะเดี๋ยวเรามาลองทำเมนูกันดีกว่านะคะว่านมข้นหวานนมข้นจืดที่เราทำมาจากนมข้นหวานแบบผงของ KML เนี่ยค่ะเราจะมาทำเป็นเมนูอร่อยๆได้ไหมนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เน่จะมาแชร์เป็นเมนูง่ายๆแล้วกันค่ะเรามาทำชาไทยเย็นหรือว่าชานมเย็นกันนะคะทีนี้ค่ะสำหรับสูตรชาไทยเย็นหรือว่าชานมเย็นวันนี้เดี๋ยวเน่จะมาแชร์เป็นแบบสูตรขนาดแก้ว 22 ออนซ์นะคะเนี่ยก็เตรียมแก้วมาเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำชาเนี่ยก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้ำชาเนี่ยเราก็คือจะใช้เป็นน้ำชาที่เราทำเอาไว้เก็บเอาไว้นะคะก็สำหรับคลิปที่ทำน้ำชาค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะมีแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะหรือว่าสอบถามเข้ามาได้ค่ะวิธีการทำน้ำชาเก็บเอาไว้เพื่อที่ว่าจะได้สะดวกเวลาเราใช้งานนะคะทีนี้พอเวลาที่เราต้องการทำชาไทยเย็นหรือว่าชานมเย็นค่ะโดยที่เราจะใช้นมข้นหวานข้นจืดของ KML เนี่ยนะคะเราก็มีวิธีการทำแบบนี้เลยค่ะเนจะใส่น้ำชานะคะที่5ออนค่ะนี่ก็ใส่น้ำชาลงมาเลยนะคะ5ออน นี่ก็ใส่เลย น้ำชาที่เราทำไว้เนี่ยแหละค่ะ5ออนนะคะเมื่อกี้3ออนแล้วก็อีก2ออนค่ะ เสร็จแล้วค่ะเนจะใส่ตัวนมข้นหวานนะคะที่เราทำมาจากนมข้นหวานชนิดผงเนี่ยแหละค่ะเนจะใส่มาที่1ออนครึ่งนะคะแก้ว22ออนใส่นมข้นหวาน1ออนครึ่งเท่านี้เองค่ะเห็นไหมเขาจะมีความแบบนมข้นหวานเลยเห็นไหมนี่นมข้นหวานนะคะแล้วเราก็ต้องเพิ่มความมันค่ะด้วยนมข้นจืดที่เราทำเอาไว้เหมือนกันนะคะนี่ค่ะเนจะเทนมข้นจืดที่1ออนเห็นไหมคะ1ออนค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็คนนะคะให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งได้เลยง่ายไหม เสร็จแล้วค่ะเราก็จะเติมด้วยนมข้นจืดนะคะท็อปหน้าอีกทีหนึ่งเห็นปะมีนมข้นจืดของตัวเองค่ะเป็นไงแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะเพราะว่าราคาไม่แพงค่ะทำเองเลยแล้วเราก็ปิดฝาขายได้ละ1แก้วเห็นไหมคะมีแค่น้ำชาไทยกับตัวนมข้นหวานนมข้นจืดแบบผง KML เท่านี้เองสร้างสรรค์เมนูได้แล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเน่จะมาทำอีกแบบหนึ่งให้ค่ะอันนี้เนี่ย ยิ่งเจ๋งเข้าไปใหญ่เลยเพราะอะไรคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราซื้อมาค่ะ อันนี้พอดีเน่แกะออกนะคะ เขาจะมีช้อนอันนี้แปะมานะคะ แล้วเขาเขียนเอาไว้เลยค่ะว่าเพียงแค่ 3 ช้อนนี้ค่ะ เราก็จะได้มาเป็นแบบเมนูอร่อยๆได้เลยนะคะ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทดลองทำกันค่ะ เน่ก็เลยเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเน่จะมาทดลองทำชานมเย็นนี่แหละค่ะ อีกสักแก้วหนึ่งโดยที่เราจะใช้ตักเอาเลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ผสมเอาไว้เป็นนมข้นหวานนมข้นจืดแบบนี้ค่ะ เราตักมาแทนนมได้เลยอ่ะมาทำกัน เน่ก็เอาน้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นนะคะ เทลงมา 3 ออนค่ะ 3 ออนนี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาตักตัวผงนมเนี่ยค่ะ 3 ช้อนค่ะ เขาบอกให้เราใช้ 3 ช้อนนะคะ เราก็ลองใช้กันดูเลยค่ะ 3 ช้อนนะคะ นี่ก็ตักเลย เอา 3 ช้อนแบบพอดีพอดีเลยแบบนี้นะคะ 1 2 3 นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ละลายง่ายมากๆเลยเห็นไหมเนี่ย คน 3 ทีละลายแล้ว โอเค ทีนี้อันเนี้ยเขาจะยังไม่หวานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเติมความหวานกันได้เองเลยนะคะ เราอยากจะใส่หวานมากหวานน้อยเติมเป็นน้ำตาลหรือเป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเน่จะใส่เป็นน้ำเชื่อมแล้วกันค่ะ เน่จะใส่น้ำเชื่อมมาสักประมาณที่ 1 ออนแล้วกันนะคะ เพราะว่าสูตรแก้ว 22 ออนเนี่ยค่ะ น้ำเชื่อม 1 ออนจะหวานกำลังดีเลยนะคะ เน่ก็เทน้ำเชื่อมมาค่ะ 1 ออนนี่นะคะ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเต็มแก้วมาเลยค่ะ เดี๋ยวแก้วนี้นะคะ เน่จะมาเสิร์ฟแบบแยกชั้นให้อีกต่างหากนะคะ เราจะได้เห็นเลยค่ะว่าเนี่ยผงนมเขาเนี่ยสามารถที่จะแบบมาทำเป็นเมนูสวยๆก็ได้นะ ทีนี้พอเราผสมนมกับน้ำเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเน่จะไปใส่น้ำแข็งก่อนค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วมาแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะเติมน้ำชาค่ะ ลงไปที่ 5 ออนนะคะ เห็นไหมน้ำชาสูตรเท่ากันเลยนะคะ 5 ออนค่ะ นี่ก็เทเลยนะคะ อันนี้ 3 ออน เทลงไปเลย แล้วก็อีก 2 ออนค่ะ นี่นะคะ เทลงไปเลย เรียบร้อยค่ะเป็นไงบ้างคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็ได้มาเป็นชาไทยเย็นหรือว่าชานมเย็นนะคะ แบบแยกชั้นอีกต่างหาก โดยที่เราใช้แค่ตัว นมข้นหวานแบบผงของ KML เท่านั้นเองค่ะ มาเป็นตัวทำเป็นนมให้เรานะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองชิมกันดีกว่าค่ะว่าเราได้ความหวานมันของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาชิมกัน เดี๋ยวเรามาทดลองชิมกันนะคะ สำหรับชาไทยค่ะ ที่เราผสมกันเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ก็หอมชาแล้วก็หวานมันนี่ได้เลยนะ อันนี้นี่คือเราใส่เป็นนมข้นหวานนมข้นจืดที่เราทำเองใช่ไหม หวานได้เลยนะคะเนี่ย หวานมันแล้วที่สำคัญค่ะ คือเขาจะไม่ได้มีความกลิ่นที่เป็นแบบนมข้นจืดอะนึกออกไหมคะ มันธรรมดาถ้าเราใส่นมข้นจืดจริงๆอะมันจะมีความกลิ่นเฉพาะของนมข้นจืดแต่เนี้ยไม่มี ก็คือได้เป็นแบบชาที่เป็นชาหอมชาแล้วก็หวานมันเลย ได้เลย อุ๊ยดีอะง่ายเนาะ เราก็กลายเป็นประหยัดไปด้วยเลยนะ เดี๋ยวเน่จะลองชิมจากข้างล่างก่อนนะคะ ได้เป็นอารมณ์เหมือนเราแบบนมเย็นนมหวานเลยอะ แบบนั้นเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยได้ความแบบเหมือนนมเลย คนให้เข้ากัน คุณเน่ว่าได้เลยนะ อย่างที่เขาบอกจริงๆว่า ใส่แค่3ช้อน ใส่ผงนมเนี่ยค่ะ แค่3ช้อน แล้วก็ได้มาเป็นเมนูชานมเย็นแบบนี้เลยอะ ดีอะ เราก็ประหยัดด้วยเนาะ ก็เรียกว่าไม่แพงเลยนะคะ เวลาที่เราใช้ตัวนมข้นหวานผงของ KML เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเราสามารถที่จะทำนมข้นหวานนะคะ เท่ากับ3เท่าเลยนะคะ ประหยัดลงไป3เท่าอะ คิดดู คือเหมือนกับว่าอันเนี้ยราคาเป็น1เท่าของนมข้นหวานจริงอะแบบนั้นนะคะ ก็ถ้ายังไงลองดูแล้วกันค่ะ ถ้าหากว่าสนใจก็ไปลองหาซื้อมาลองชงกันดูได้นะคะ นี่ว่าเขาก็ใช้ได้เลยนะ มีความมันนม มีความหวาน แล้วก็เพิ่มหวานเอาเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มาทำเป็นนมข้นหวานข้นจืดของเรากันเองได้เลยแบบนี้นะคะ ถ้ายังไงแล้วค่ะ ลองทำแล้วเนี่ย ชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะคะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร หรือว่าเมนูอร่อยๆยังไงก็บอกมาค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ค่ะ กับการรีวิวตัวนมข้นหวานผงของ KML นะคะ ว่าเราสามารถที่จะมาทำเป็นเมนูชาไทยเย็นชานมเย็นกาแฟโกโก้อะไรทำได้หมดนะคะ ก็คือเหมือนทดแทนนมเลยอะทีนี้เราก็ไปลองดูค่ะ เผื่อจะได้ประหยัดเงินลงนะคะ ประหยัดต้นทุนลงกันดูค่ะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยเน่มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาทำเป็นเมนูชาไทยชานมแบบแยกชั้นให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ